สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริภรพีแสไทยสงฆ์ค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะมานำเสนอเรื่องแรงมวลและกฎการเคลื่อนที่ค่ะ แรงคือความพยายามที่จะทำให้วัตถุเกิดการเปลี่ยนแปลง โดยการเปลี่ยนแปลงของวัตถุมีในลักษณะต่างกัน เช่น รูปร่าง ตำแหน่ง หรือการหมุน ซึ่งเกิดจากการกระทำของแรงในลักษณะต่างๆ ค่ะ และอาจมีแรงมากกว่าหนึ่งแรงที่มากระทำกับวัตถุนั้นค่ะ เนื่องจากแรงเป็นปริมาณที่มีทั้งขนาดและทิศทาง แรงจึงเป็นปริมาณเวกเตอร์และมีหน่วยเป็นนิวตันค่ะ สำหรับมวลและน้ำหนักนะคะ มวลคือปริมาณที่บอกให้ทราบถึงการต้านสภาพการเคลื่อนที่ของวัตถุ ซึ่งเป็นปริมาณสเกลาร์ค่ะ ใช้สัญลักษณ์คือ m ค่ะ มีหน่วยเป็นกิโลกรัมค่ะ น้ำหนักนะคะ คือแรงที่มากระทำกับวัตถุ จะทำให้วัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร่งคงตัว ซึ่งแรงที่มากระทำกับวัตถุนั้นคือแรงดึงดูดของโลกค่ะ ที่มากระทำกับวัตถุอาจเรียกแรงนี้ว่าน้ำหนักของวัตถุ W เท่ากับ mg ค่ะ ค่ะสำหรับกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันนะคะ มีทั้งหมด สาม ข้อค่ะ กฎข้อที่ หนึ่ง วัตถุจะรักษาสภาวะอยู่นิ่งหรือสภาวะเคลื่อนที่อย่างสม่ำเสมอในแนวเส้นตรง นอกจากจะมีแรงลัพธ์ซึ่งมีค่าไม่เท่ากับศูนย์มากระทำซิกมา F เท่ากับศูนย์ค่ะ กฎการเคลื่อนที่ข้อที่สองนะคะ ความเร่งของอนุภาคแปรผันตรงกับแรงลัพธ์ที่กระทำต่ออนุภาคแต่จะแปรผกผันกับมวลของอนุภาคค่ะซิกมา F เท่ากับ ma ค่ะ กฎข้อที่สามนะคะ ทุกแรงกิริกิริยาย่อมมีแรงปฏิกิริยาค่ะ ซึ่งมีขนาดเท่ากันแต่มีทิศทางตรงข้ามกันเสมอค่ะ เอฟ เอ เท่ากับลบ เอฟ อาร์ ค่ะสำหรับกฎแรงดึงดูดระหว่างมวลค่ะ มวลของวัตถุสองก้อนใดๆจะออกแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน ซึ่งจะเป็นแรงระหว่างศูนย์กลางมวลของแต่ละก้อนค่ะ โดยแรงจะแปรผันตรงกับมวลแต่จะแปรผกผันกับกำลังสองของระยะทางระหว่างมวลทั้งสองค่ะ F เท่ากับ G เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง ส่วน R ยกกำลังสองค่ะ ค่ะสำหรับแรงเสียดทานนะคะ แรงเสียดทานจะแบ่งออกเป็น สอง ชนิดด้วยกันค่ะ คือแรงเสียดทานสถิตและแรงเสียดทานจลน์ค่ะ แรงเสียดทานสถิตนะคะ เป็นแรงพยายามที่กระทำต่อวัตถุให้เคลื่อนที่ แต่วัตถุนั้นยังไม่เคลื่อนที่ มีค่าน้อยที่สุดจนถึงมากที่สุด เมื่อแรงนั้นเริ่มเคลื่อนที่ค่ะ เอฟ เอส เท่ากับ มิว เอส เอ็น ค่ะ ค่ะสำหรับแรงเสียดทานจลน์นะคะ เป็นแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นขณะวัตถุกำลังเคลื่อนที่ค่ะ เอฟ เค เท่ากับ มิว เค เอ็น ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเรื่องแรงมวลและกฎการเคลื่อนที่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ